อาคมแห่งอาจารย์คง นานมาแล้วณหมู่บ้านชายป่าที่ชื่อว่าบ้านเขาอ้อ ซึ่งผู้คนเลื่องลือกันว่าเป็นแหล่งรวมวิชาอาคม และไสยศาสตร์ มีชายผู้หนึ่งนามว่าอาจารย์คง ท่านเป็นจอมขมังเวทที่เก่งกาจที่สุดในยุคนั้น ว่ากันว่า ท่านมีวิชาเรียนรู้จากตำราเก่าแก่ของบรรพบุรุษ มีมนต์จินดามณี เรียกโชคลาภและคาถาอาคม คงกระพันชาตรี ที่สามารถทำให้เนื้อหนังทนทานต่อคมอาวุธ อาจารย์คงเป็นคนมีเมตตา ใช้เวทมนต์ช่วยเหลือผู้คน ไม่เคยใช้ในทางที่ชั่วร้าย ท่านช่วยรักษาชาวบ้านที่ถูกของคุณไสยหรือปกป้องหมู่บ้านจากสัตว์ร้ายและโจรผู้ร้าย ทุกครั้งที่ชาวบ้านเดือดร้อนก็ตะโกนเรียกชื่อแก ท่านอาจารย์คงก็จะปรากฏพร้อมกับตะกรุด และผ้ายันที่พร้อมจะปกป้องทุกคน แต่แล้ววันหนึ่ง ชื่อเสียงของอาจารย์คงก็ไปไกลถึงหูของขุนเดชเศรษฐีผู้มักใหญ่ไฟสูงจากเมืองหลวง ขุนเดชต้องการอำนาจและทรัพย์สมบัติอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เขาได้ยินว่าอาจารย์คงมีน้ำมันพรายมหาเสน่ห์ หากใครได้แตะต้องก็จะหลงรักอย่างโงหัวไม่ขึ้นเลยทีเดียว ซึ่งถ้าขุนเดชได้มาครอบครอง จะทำให้ขุนเดชมีเงินทองไหลมาอย่างไม่ขาดสาย ขุนเดชจึงวางแผนกับลูกน้อง เพื่อจับตัวอาจารย์คงมาเค้นเอาวิชาให้เป็นของตนให้ได้ ลูกสมุนหลายสิบคนบุกไปที่บ้านของอาจารย์คงกลางดึก และเมื่อไปถึง พวกเขาก็ต้องตะลึง อาจารย์คง นั่งอยู่กลางบ้านอย่างสงบ มีเพียงแสงเทียนเล่มเดียว เมื่อพวกสมุนกรูเข้าใส่ อาจารย์คงก็เพียงแต่ท่องคาถาเบาๆ ทันใดนั้นเงาของท่านก็เริ่มแยกออกเป็นสิบเป็นร้อยร่าง แต่ละร่างเคลื่อนไหวอย่างว่องไว หลบหลีกคมดาบของพวกสมุนได้อย่างง่ายดาย พวกสมุนพยายามจับตัวอาจารย์คง แต่เหมือนจับอากาศ พวกเขาฟันถูกแค่ความว่างเปล่า จนเหนื่อยล้าไปเอง ในที่สุด อาจารย์คงตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้น กลางวงล้อมท่านชี้ไปที่พื้นดินเบาๆ พื้นดินก็สั่นสะเทือนและมีเถาวัลย์ยักษ์โผล่ขึ้นมารัดพันธนาการ พวกสมุนไว้อย่างแน่นหนา อาจารย์คงไม่ทำร้ายพวกเขา แต่ใช้มนต์สะกดจิต สั่งสอนให้พวกเขารู้จักละอายแก่ใจ แล้วปล่อยพวกเขาไปพร้อมกับคำเตือนว่าอำนาจที่ได้มา อย่างไม่สุจริตย่อมนำพาความทุกข์มาสู่ตน ขุนเดชเมื่อรู้ว่าลูกสมุนล้มเหลวก็โกรธจัด เขาเดินทางมาบ้านเขาอ้อด้วยตนเอง พร้อมกับดาบอาบยาพิษที่คิดว่าจะต้องเอาชนะอาจารย์คงได้แน่ เมื่อทั้งสองเผชิญหน้ากัน อาจารย์คงยิ้มอย่างอ่อนโยน ท่านได้รู้ว่าขุนเดชถูกความโลภครอบงำ ขุนเดชพุ่งดาบเข้าใส่ ไม้ปลิดชีพ แต่ดาบของขุนเดชก็หักเมื่อกระทบกับผิวหนังของอาจารย์คง ท่านอาจารย์คงส่ายหน้าอย่างช้าๆ ท่านตัดสินใจใช้เวทมนต์ครั้งสุดท้าย ท่านชี้ไปที่หน้าอกของขุนเดช แล้วไล่มนต์คลายทุกข์ เป็นมนต์ที่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายแต่ทำให้จิตใจของขุนเดชได้เห็นภาพความทุกข์ของชาวบ้าน ที่ตนเคยเอารัดเอาเปรียบ และเห็นภาพความสุขสงบที่แท้จริงที่เขาไม่เคยมีมาก่อนขุนเดชทรุดตัวลงร้องไห้ด้วยความสำนึกผิด เขาตระหนักได้ว่าสิ่งที่อาจารย์คงมีวิชาไม่ใช่ทำให้ร่ำรวยหรือมีอำนาจ แต่เป็นวิชาที่ใช้เมตตาและรักษาจิตใจของผู้คน นับแต่นั้นมา ขุนเดชก็สละทรัพย์สมบัติให้แก่คนยากคนจน และหันมาช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาอ้อ ส่วนอาจารย์คงก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายต่อไป ท่านสอนวิชาให้เฉพาะผู้ที่มีศีลธรรม มีเมตตาธรรมเท่านั้นเพื่อให้แน่ใจว่าวิชาอาคมจะไม่ตกไปอยู่ในมือของคนชั่วร้าย อำนาจของอาจารย์คงจอมขมังเวทแห่งบ้านเขาอ้อ ก็ถูกเล่าขานสืบมาเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า พลังที่แท้จริง ไม่ได้อยู่กับอำนาจเก่งกาจแต่อยู่ที่การใช้พลังงานนั้น เพื่อคุณธรรมและความดีความงาม